ครับมื้อนี้ไอ้พองคำสิพาท่าน มาพบกับนวัตกรรมนะครับ การทำ ผลิตภัณฑ์ทำจากไม้ไผ่นะครับนี่ครับ ผลิตภัณฑ์ทำจากไม้ไผ่ไม้ไผ่ธรรมดานะครับนี่ครับเห็นไหมไม้ไผ่ ที่ตัดมาครับเตรียมเลือกไม้ เลือกไม้ที่ ที่พอดีนะว่าแก่กับบ่แก่คักนะครับพอดีพอดี สองน่องนะครับไม้สองน่องนะครับ ที่ทำ แนวสั่นหนูครับเขาเรียกว่าตอกสั่นหนูครับตอกเอื้อนหนูนะครับ คอยชมกันนะครับ มัดเองนะครับทำเองนะครับ นี่คือวิธีการเฮ็ด เตรียมเตรียมไม้นะครับเอาไม้ เอาจากตอกเขาเรียกว่าจากตอกนะครับเฮ็ดไม้ พอประมาณเราก็มาขูด ขูดเห็นเป็นคล้ายๆเม็ดเม็ดแตงโมครับมันน้อยๆอ่อนนิ่มๆนิ่มๆแล้วก็เหลาออกขูดออกนะครับ เอาแต่มีดขูดบ่พอแล้วต้องใส่กระดาษทราย นี่กระดาษทรายที่เตรียมไว้นี่กระดาษทราย กระดาษทรายเบอร์ศูนย์
พัน
เบอร์ที่ละเอียด
ละเอียดสุดเบอร์พัน
เบอร์พันครับละเอียดสุดต้องมาขูดขูด ขูดทุกเส้นนะครับขูดทุกเส้น เพื่อหยังเพื่อให้มีความละเอียดนะครับ เพื่อจะได้ให้ได้เสียงที่ต้องการ บ่แม่นธรรมดานะครับตอกตัวที่เฮ็ดได้ โดนครับใช้เวลาเป็นมื้อจั่งสิได้ ตัวจะได้แต่ละเส้นแต่ละเส้นใช้เวลานาน ขูดไปเรื่อยนะครับเราเตรียมตอกแล้วขูดไปเรื่อยขูดไปเรื่อย ครับตอกที่เราเตรียมมาไว้นะครับ เราเตรียมที่จะขูดนะครับ เดี๋ยวมัดแล้วมื้อแลงให้เพิ่นไปลองครับมีพรานครับ นายพรานมันจะออกไปล่าจักสิ ประสบผลสำเร็จส่ำใดนะครับแต่ว่าคาดว่าบ่ผิดหวังครับตอก ต้องเตรียมไม้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวลัก ตัวลักยันกลางนะครับตัวที่ประคองเสียงและปรับเสียงนะครับตัวนี้มันจะเป็น ตัวปรับเสียงนะ ตัวปรับเสียงเวลาเราต้องการเสียง เสียงเสียงน้อยหรือเสียงใหญ่เราก็สูดขึ้นสูดลงครับที่เป็นตัวปรับเสียงใหม่ตัวนี้นะครับเขาจะเล้ามันเป็นกลมๆครับใหม่ เป็นลักษณะกลมๆนะครับ ที่เขาเตรียม ตัวนี้ลัก ตัวลักกลางมัน ลักกลางมีประโยชน์นังมาดิ ลักกลาง เขาเฮ็ดเอาพอดีบ่บ่ต้องเฮ็ดใหญ่เฮ็ดพอดีพอดี พอดีหมายความว่าซ้ำ เส้นผ่าศูนย์กลางก็สิประมาณ ซ้ำนี่แหละเส้นผ่าศูนย์กลางเฮ็ดใหญ่หลายมันก็ ถือยาก มีประโยชน์นังมาดิตัวนี้ตัวนี้ที่ช่วยปรับเสียง ปรับเสียงตอก คันเขาสั่นไปมันเสียง คันมันเสียงใหญ่ถ้ากับ ถ้าสูดเอานะครับสูดขึ้นเป็นตัวปรับเสียงตัวนี้ หลังจากที่เขา เฮ็ดตัวนี้แล้วเขาก็ สิเตรียมมัดต่อไปนี้เป็นเตรียมมัด เลือกตอกนะครับเลือกตอกที่เขาเหลาไว้แล้วขูดไว้แล้วนะครับประมาณ สี่ห้าเซนนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเขาลองหาซะก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ลักตัวกลาง ลักกลาง เขาจะมาเลี่ยงกันนะครับ ตอกกลาง เลี่ยง นี่ครับ อ่าเขาได้ใส่โบก ใส่โบก เป็นช่วงช่วงครับ ให้ไม้จะอยู่ในกลางนะครับให้ไม้ตัวนี้ครับ ให้ไม้ตัวนี้เขาอยู่ในกลางนะครับ ใส่มันอยู่ในกลาง นี่ครับ รอบแรกรอบแรกรอบแรก แล้วก็ใส่ตัวนี้พันครับ พันครับ พันเกี่ยวมาเลยนะครับ บ่มีวิธีรีดต่อหยังหรอกครับ พันพันขึ้นไปเรื่อยๆครับ ทักเสือกเข้าไปที่ละตัว นะครับ แล้วก็ทักไปเรื่อยนะครับ ข้าม เพื่อจัดระยะมันนะจัดระยะมัน ว่าจัดระยะตัวนี้ ครับ พอนะครับทำนี้พอแล้ว คือรอบแรกจบนะครับรอบแรก จบแล้ว รอบแรกแล้วเขาก็ขึ้นมาเป็นรอบที่สองครับเกี่ยวรอบที่สองเลย ก็เลี่ยงกันเลี่ยงเลี่ยงขึ้นมาเลยนะครับจับตอก แทบใส่กันให้เลี่ยงขึ้นมาเรื่อย เลี่ยงมาเรื่อยครับ เลี่ยงมาตอกชนกันนะครับ โบเกี่ยวกับเส้นนะครับเท่าใดกับโบเกี่ยวนะครับรอบสอง แล้วนะครับ ก็เตรียมรอบแล้วครับเตรียมรอบแล้ว เต็บล็อกนะครับเพื่อให้มันอยู่นะครับสักก่อน เริ่มได้เสียงครับ ยังมาทันแล้วนะครับยังมาทันแล้ว พอเต็บล็อกแล้วแล้วเขาเกี่ยวด้วย ตามด้วย เอ็นนะครับ ไส้เอ็น ไส้เอ็น พักเกี่ยวนะครับ เกี่ยวเลยครับเกี่ยวเลย ทักเกี่ยวนะครับทักเกี่ยวทักเกี่ยวเสือกนะครับ เกี่ยวเสือกไปเรื่อยนะครับ
ไอ้โอ้ความเหมือนความ
ไปจ้ะ
แม่ว่า โง่อีตัว สุดได้นี่
สูตรไอ้ทองคำ
เฮ็ดนั่นน่ะนะ โว้มันของสด ของสดได้ก่อนของมันกลางเอาไว้ฉันอยู่
ขั้นแล้วเลยขั้นแล้ว
หนูมาเสียเนาะ
รอกันรอกัน
ไอ้บ้านเดี๋ยวของไทยไป
ของของตัวบ่
บัวของไทยประมาณตัวกันตัวเขาจะไปวัดกลางเลย
นี่คือรอบรอบที่สองครับรอบที่สอง รอบที่สองเขาจะเกี่ยวเกี่ยวเทปขึ้นไปนะครับเกี่ยวขึ้นไป มาหาที่จุดจุดที่เขาต้องการคือจุดที่หัวมันนะครับคอมัน จุดคอมันเราเฮ็ดเขาจะเกี่ยวเทปจักสามรอบสี่รอบนะเพื่อจะให้มัน ให้มีความความ ความห่างกันนะครับระหว่าง ระหว่างช่วง แต่ละ แต่ละรอบนะครับ นี่รอบที่สองแล้วนะครับ แล้วต่อไปจะรอบที่สาม เริ่มจากการเลือกต่อเก้าครับจับจากหัวท้ายนะครับ เรียงเลย นี่คือรอบที่สามนะครับ ก็เฮ็ดแบบเดียวกันนะครับกับรอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามนะครับ เราก็เกี่ยวขึ้นมาให้กัน ก็จะเกี่ยวรอบคือกันครับ สลับเส้นเกี่ยว ทักเกี่ยวรอบคือกัน สลับเส้น กินเวลาอยู่ สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วครับ เกี่ยวแน่นๆนะครับเกี่ยวแน่น ใส่เต็บครับเต็บพันสายไฟ ครับ เสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเสียงสู้ครับ เดี๋ยวครับเสียงครับ เดี๋ยวตอนเย็นครับเห็นในพานเป็นเวลานะครับ